I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns. Who all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. ่นี้ใครชนะก็เข,เข้าไปสอเดียวรออยู่พูดนี้นะสอง How, เซ่เ <ổ, S 2> ข้านครับช่างติดหน้าเสียดายครับติดออกตัวเลื่อนครับผมถือว่าแต่พี่นะไม่เป็นไรถุยตออไปมันก็หลับแล้วโอ้โหไม่ช <GO av uther> ้อตเฉยเลยแรงจัด แรงทั้งคู่ครับปากเชียร์ด้วยครับอยากเปรับเบอร์ลูกถังปาดมารับเบอร์ที่โต๊ะกรรมการณเวลา,าน,นี้ด้วยชักรุงมารับเบอร์้ยังระวังท้ายบางสายเออุ้ยเราจะมีพี่กับหมอกรอบด้วยนะจัดก,การเป็นพักเองนท้ายลูกชิ้นซิ้นก็มาครับชักเพลงมาดูผลงา,านอยู่นะฮะอย่างน้อยก็ยังมีคนอยู่นะมาดูกันครับว่าจะมองกรุงเทพหรือยุทธยาครับ

ใช่ครับ Yeah. <laughs> 建党三十 <Okay. S 2> ลุ้นจัดข่าวว่าตอนนี้เรา่ไ้เหมือกันดวลกันดีกว่ครับธหารวัดอัดมองแพ่ถ้าไม่ได้อยแล้ว 한번 1회만 더 해볼게요. ใช่ประชุมแล้วเาครับเปาู่วิ่ใหม่ครับแต่ถ้าฟาวเดียวรุ้เรืองอย่างลุ้นมาอย่างนี้พาผู้วิ่งใหม่พาผู้ว่งใหม่ประชุมเรเรืองยัตื่นเต้ไงเสียเสียวเสียวไม่น้ำไม่น้ำไม่นับไม่น้ไม่มีหเลยครับไม่มีหเลยเ่าาว